อืมไปเลย อืม อืม
เออไป
อืมไปเถอะ เออไป
แม่พอขึ้นไปถึงชั้นบนนะมามามา กวักมือ
เออเออ
มา
ไป เดี๋ยวแม่ถือเองเองเดี๋ยวแม่ถือเองลิงขึ้นไปเลย เดี๋ยวแม่ถือให้แม่ถือให้แม่ถือให้ เออจะถือของด้วยนะ เออไปดีๆนะ เออไป เออเออ เออ bye bye
เอาบ๊ายบาย
ไปไปขึ้นดี เออดีๆไม่เอาไม่เอาอย่าไปตรงนู้น
ไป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  เออ
อืม ขึ้นไปดีนะ ไหวไหม ไหวปะ บาย ไหวโอเค โอ โอเคไหม อืม อืมไปเถอะไปเถอะ เออไปเลยขึ้นไปเลยไม่ต้องมอง เออ